สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้สั่งท่อหดต่อสายอเนกประสงค์นะฮะมาใช้งานนะครับพอดีเห็นรีวิวการใช้งานในโซเชียลก็อยากนำมาลองทดลองใช้บ้างนะฮะสิ่งที่ผมสนใจเป็นพิเศษก็คือตัวท่อหดเขาเนี่ยจะมีตะกั่วบัดกรีในตัวนะฮะโดยที่เราไม่ต้องใช้หัวแร้งนะฮะเพียงแค่ให้ความร้อนนะครับตะกั่วก็จะทำการเชื่อมบัดกรีต่อสายได้โดยตัวของท่อหดของเขาเองนะฮะกล่องนี้นะฮะจะมีขนาดสายไฟสี่ไซส์นะฮะและก็จะมีจำนวนอยู่หนึ่งร้อยตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อสายชุดนี้นะสายชุดนี้ก็จะประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง มิลนะครับ ปอกสายไปแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะทำการต่อนะครับมาเลือกท่อหดก่อนนะฮะเดี๋ยวเลือกไซส์นี้นะครับ นี่นะฮะน่าจะพอดีกับตัวสายนะครับขั้นตอนแรกนะฮะก็จะใส่ท่อหดเข้าไปในสายไฟก่อนนะครับก่อนที่เราจะนำสายมาบิดต่อกันนะฮะแล้วก็ทำการเลื่อนท่อหดนะฮะ มาใส่ให้ตำแหน่งตะกั่วนะครับอยู่ในตำแหน่งที่เราบิดสายไฟไว้นะฮะ เพื่อที่เราจะใช้ไฟแช็กนะครับลนตะกั่วตำแหน่งนี้ให้ตะกั่วละลายนะครับ
จะเห็นว่าสีแดงทั้งสองข้างนะฮะก็จะเป็นท่อหดอีกชั้นหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะไว้ป้องกันน้ำเข้านะครับ
ผมก็จะใช้ไฟแช็กนะฮะลนตรงด้านข้างของท่อหดก่อนนะครับให้อ่าวงแหวนสีแดงแล้วก็ท่อหดหุ้มด้านข้างก่อนนะครับทั้งสองฝั่งนะฮะหุ้มทั้งสองฝั่งก่อนนะครับ นี่นะฮะ กับหลังจากที่เราหุ้มท่อหดด้านข้างไปแล้วนะครับค่อยมาทำการลนตรง ที่เป็นตะกั่วนะฮะวงแหวนตะกั่วนะครับให้ตะกั่วละลายนะฮะ ค่อยๆให้ความร้อนนะฮะตรงนะฮะว่าผมก็แอบกังวลอยู่นะฮะว่ากว่าตะกั่วจะละลายนะครับท่อหดจะไหม้หรือเปล่านะครับ
นะฮะ
แต่ว่าก็ถือว่าทำงานได้ดีนะฮะเพราะว่าตะกั่วก็ทำการเคลือบแล้วก็เชื่อมเหมือนเราบัดกรีสายไฟเลยนะฮะตรงที่เราบิดหมุนทองแดงไว้นะฮะนี่นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะฮะตะกั่วเชื่อมสายได้มันและก็เนียนเหมือนเราใช้หัวแร้งบัดกรีเลยนะฮะครับเดี๋ยวมาลองต่อสายไซส์ใหญ่ดูนะฮะสายเบอร์นี้จะเป็น สิบหก เอ ดับเบิลยู จี นะฮะหรือ สองจุดห้า มิลนะวิธีการต่อก็ทำเหมือนสายที่แล้วนะฮะ ในส่วนของความแข็งแรงก็ถือว่าแข็งแรงหายห่วงนะฮะเพราะว่าปกติเวลาเราพันสายเฉยๆโดยไม่บัดกรีก็จะใช้ตัว ทองแดงด้านในเนี่ยบิดกันแล้วก็ใช้เทปดำพันใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้ ก็มีตะกั่วเคลือบไปด้วยนะครับแล้วก็มีท่อหดหุ้มด้านข้างด้วยก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะฮะ ทั้งสองไซส์นะครับนี่นะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับใกล้เคียงแล้วก็ไม่ได้ต่างกับใช้หัวแร้งบัดกรีเลยนะครับอาจจะเหมาะกับการใช้งานนอกสถานที่นะฮะเวลาที่เราไปต่อสายโดยที่
ไม่มีหัวแร้งบัดกรีนะฮะเราก็ใช้ตัวท่อหดตัวนี้นะครับในการต่อสายได้นะฮะนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะหามาใช้งานนะฮะก็อยู่ที่ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ